สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางมัดรวมสี่นอยนะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเกือบหลุดนะครับแต่ว่าสายรูดเนาะสายวิ่งก็ยังมาอยู่นะครับแต่มาน้อยนะครับแต่ว่าเลขตารางของเราก็แตกสามตัวนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้แตกสามตัวเนาะ อืมใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวนะครับขอดูก่อนไม่แตกนะครับพี่พี่ ไม่มาเนาะเจ็ดอ๋อมานะครับแตกสามสองในรอบ วี ไอ พี เนาะนะครับเลขตารางถ้าเกิดใครจับวินนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปนะครับเฉพาะกิจนะครับสี่ เจ็ด เก้ากับสอง ห้านะครับของเราของเราไม่มีนะครับเลขตารางก็ไม่มีเนาะ นะครับตัวเจาะไม่มานะครับส่วนรอบพิเศษหนึ่งศูนย์แปด สองแปดนะครับในรอบนี้ ของเราแปดไม่มีนะครับพี่ๆเนาะใครรูดที่ศูนย์รอบนี้ถือว่ามาในรอบพิเศษนะครับแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับ ให้ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนาะออกศูนย์แปดนะครับ รอบปกตินะครับศูนย์ห้าเจ็ดนะครับศูนย์ห้าเจ็ดสี่หนึ่งนะครับในรอบนี้ก็ไม่มานะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับเจ็ดสามสองกับสามสามในรอบนี้เนาะใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเนี่ย เด้งบนเด้งล่างนะครับเด้งบนเด้งล่างเข้าไปที่สามสอง สามสามนะครับของเรามาในตัวเจาะนะครับสามสองตรงๆเน้นๆนะครับผม ในรอบนี้ใครจับวินที่เลขตารางนะครับเข้าไปสามตัวนะครับก็คือ เจ็ด สาม สองนะครับพี่ๆเนาะอันนี้ถ้าเกิดใครจับวินเนาะก็แตกสามตัวนะครับแล้วก็ คิดว่าถ้าจับวินก็สามสองไม่น่าพลาดนะครับเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทั้งสายเจาะแล้วก็สายจับวินด้วยนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางของวันนี้นะครับก่อนเข้าไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคแอดมินเบาหลองเนาะท่านใดที่เข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับบ้านนี้แอดมินก็ถือว่าใจดีนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับแนวทางของผมนะครับเลขตารางวันนี้ก็จะมีในที่เลขสอง เลขหก เลขสาม เลขสี่ เลขแปดนะครับ เลขสามเลขสี่เลขแปด อืมแล้วก็ เลขศูนย์นะครับผมเนาะ สาม สี่ สอง แปด หก ศูนย์นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งสายรูดนี้ผมให้วิ่งไปที่ ผมให้วิ่งไปที่เลขสองนะครับให้วิ่งไปที่เลขสอง รูดไปที่เลขหก นะครับในโค้งสุดท้ายเนาะ วิ่งสองรูดหกนะครับ สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง แปดนะครับ หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก แปดนะครับผมในตัวเจาะนะครับ มาดูตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นก็จะให้ไปที่สองสามนะครับ ยังชอบสองสามอยู่วันนี้ สองสี่ หกแปด หกศูนย์นะครับพี่ๆเนาะ ก็ใครชอบจับวินนะครับ ที่เลขตารางก็นี่เลยนะครับเนาะ ตามนี้เลยนะครับ สายจับวินนะครับผม สามตัว สามตัวผมให้ไปที่ หก สอง สี่ สอง หก ศูนย์ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ขออวยพรให้ท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับ ดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์กันเด้งๆนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ